จ้าพี่น้อง เอฟ ซี กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เจ๊ตู่พาพี่น้องมาโหนกระแสเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ ซึ่งว่าเจ๊ตู่ก็ได้เบิ่งคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเจ๊ตู่บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นพี่น้อง ไปเบิ่งหมอลำไสทางใดก็เห็นตั้งแต่เด็กน้อยวัยรุ่นเต้นหน้าร้าน มั่วหน้าร้าน บัดนี้เจ๊ตู่พี่น้องเอ้ย เจ๊ตู่เพิ่งจะมาเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ มีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงแล้ว จั่งใดล่ะว่าบ่มีวัยรุ่นมามั่วหน้าร้านพอคนพี่น้อง แต่ว่ามีตั้งแต่รุ่นสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบขึ้นพี่น้อง โอ้ย มีตั้งแต่สาวส่ำน้อยพี่น้อง บ่าวส่ำน้อย สาวส่ำน้อย ป๊าด ตั้งแต่ผัดเกิดมาพี่น้อง เกิดได้ใหญ่มาเพิ่งจะเคยเห็น บ่มีฮอดหม้องเต้นหน้าร้านพี่น้อง คันบ้านใดวัยรุ่นตีกันดีดีน่ะ จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปโลดเด้อพี่น้องเด้อ จั่งแม่นพวกเจ้าสิได้เบิ่งหมอลำแซ่บคัก มีตั้งแต่รุ่นแบบรุ่นเดียวกันกับแม่ฮันนี่เลยพี่น้อง มาเกาะติดหน้าร้านอย่างเดียว บ่ไปไสเลยพี่น้อง เบิ่งนำกันพู้นตั่วล่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง ปาดปาดปาด ข้อยสะมาสะออนคักแหน่แท้พี่น้อง ความม่วนความซื่นของพี่น้องบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย จั่งซี้จั่ง จั่งซี้เขาจั่งค่อยว่าหมอลำเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ วัยรุ่นสิฆ่ากันสิตีกันก็บ่มีพี่น้องเบิ่งแหน่ เต็มมืดดำก่ำตาพี่น้อง แม่นว่าน้องเลาสิให้เลขบ่ถูกก็เต็มคือเก่าพี่น้อง บ่ว่าทุกคนไม่ได้มาเพื่อจะเอาตัวเลขเนาะค่ะเนาะ มาเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อ่า เจ๊ตู่รู้สึกว่ารอบนี้คนเยอะมาก เบิ่งแหน่พี่น้องมีแต่รุ่นเดียวกันกับแม่ฮันนี่เลย ปาดปาดปาด บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น อ่า ร้องเพลงน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ซุคนเดะพี่น้อง สังเกตเบิ่งแล้ว เบิ่งรุ่นนี้ล่ะร้องได้ ป๊าด ตาสะออนน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ จ้า เป็นตาสะออนสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นตาสะออนพ่อกับแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงลูกจั่งใดมาเลี้ยงได้ดับได้ดีคักกะดอกกะเดี้ย ได้กินเหี่ยกินแฮงค่ะพี่น้อง อ่า นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นลูก ลูกอิหยังก็เพิ่นเอิ้น ลูกไอ้ อั่น อิหยังก็เพิ่นเอิ้นพี่น้อง เอฟ ซี ลูกไอ้ อั่น อิหยังก็ลูกค้ำลูกคูณนี่ล่ะเพิ่นเอิ้น อ่า เฮ็ดอิหยังก็คิดพ้อพ่อกับแม่ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะจ้า นี่ล่ะ อ่า ความดีเพิ่นก็เลย บารมีของเพิ่นก็เลยเกิดด้วยบุญบารมีของพ่อของแม่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ลูกให้หลานซุผู้ซุคนผู้ใดที่ อ่า อยากจะได้ดับได้ดีคือเพิ่นก็ต้องเป็นลูกค้ำลูกคูณคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง ป๊าด เจ๊ตู่บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นหมอลำ คนสินั่งก็บ่มีพี่น้อง หน้าร้านเต็มไปด้วยไอ้ เอฟ ซี ของน้องเพิ่นมีแต่รุ่นเดียวกันกับแม่ฮันนี่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ อ่า เบิ่งแหน่ หาหม้องสิยืน คันว่าแขนเดขึ้นแล้วเอาลงก็บ่ได้พี่น้อง ต้องได้อยู่ท่าเก่าค่ะ เบิ่งแหน่ แน่นเอียดเอียดเอียดพี่น้อง ป๊าด เสริมบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถึงเวลาเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปาดปาดปาด งวดนี้พลาดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจล้น ล้นล้นของน้องเนาะจ้ะเนาะ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งซุผู้ซุคน ตาสะออนคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เออ เงินน่ะเวินวานเวินวานเต็มหน้าร้านอยู่ เบิ่งแหน่ มีตั้งแต่ผู้เพิ่นสนับสนุนเพิ่นเหลือโตนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นความเหลือโตนจ้า เออ ความเหลือโตนบารมีของเพิ่นเกิด อ่า โดยเพิ่นไปขอพรจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานพี่น้อง ได้พรจากแม่ฮันนี่มาแล้วก็บารมีก็มาเกิดเลยพี่น้อง ขอได้แล้วเพิ่นก็ไปแก้ไปทำตามสัจจะ สัจจะก็คือสัจจะค่ะ ตอนนี้ชื่อเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งนี่มาแรงเลย โดยเฉพาะเพลงของเลาเนาะพี่น้องเนาะ หอบฝันมาหลังฮ้าน เจ๊ตู่ฟังแล้วเจ๊ตู่ก็ไห้ไปนำตั่วล่ะพี่น้อง โอ้ย ได้ยินตั้งแต่เขาเจ้าว่าฟังเพลงนี้แล้วน้ำตาไหลว่าซั้นว่า เจ๊ตู่เลยว่า ฮ้วย มันแม่นอยู่บ่ว่าซั้น เอามาให้เจ๊ตู่พารวยฟังเบิ่งกันน่ะว่าซั้น มันน้ำตาไหลอีหลีติว่าซั้นพี่น้อง โอ้ย ข้อยก็ไห้โลดแหล้วพี่น้อง มันสิเหลือบ่บัดทีนี้ มันคือชีวิตจริงคักเนาะพี่น้อง หนำซ้ำยังมาเป็นเพลงนี้อีกพี่น้องเอ้ย บัดนี้จั่งมาเข้ากับชีวิตเจ๊ตู่อีกล่ะพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้ เออ เรียกเขาซะอ้ายนี่แหม ปาดปาดปาด นี่ มาเข้ากับชีวิตเจ๊ตู่คักพี่น้อง ปะโถปะโถ คนอิหยังจั่งมาเสียงม่วนเสียงคักเสียงโพดเสียงโพแท้ เอฟ ซี ก็มีแต่รุ่นเดียวกัน อืม กับแม่ฮันนี่กับเจ๊ตู่พู้นล่ะไป หรือว่าเฒ่ากว่าแม่ฮันนี่ก็ยังสิมีล่ะพี่น้อง รุ่น รุ่นเจ็ดสิบก็ยังมีเลยพี่น้อง โอ้ย ตาสะออนคักพี่น้อง เจ๊ตู่ละสะออน ปาดโธ่ น้องอุ๋งอิ๋งแหม คือโพดคือโพแท้ล่ะพี่น้อง คือโพดคือโพแท้ จั่งใดจั่งค่อยมาอุบาทว์อุพโลคักแท้ อืม เพลงติดอันดับหนึ่งเลย เอ่อ ภายในมื้อหนึ่งได้สองล้านวิว ป๊าด เดี๋ยวนี้บ่แม่นสองมื้อนี่บ่แม่นได้สามล้านสี่แสนวิวแล้วติพี่น้อง ปัดโธ่ปัดโธ่สะออน อ่า สะออนบารมีของเพิ่น เกาะติดกระแสของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิว่าเจ๊ตู่เป็นหยังคือไปเอาตั้งแต่ไอ้ของไอ้ภาพของน้องอุ๋งอิ๋งกับอันหน้าวงเวทีมาแท้ พี่น้องที่เอามานี่บ่แม่นหยังเดะ เจ๊ตู่สะออน สะออน เอฟ ซี พี่น้อง สะออนว่ามันบ่ได้เต้นหน้าร้าน บ่ได้มั่วหน้าร้านพี่น้อง แล้วก็คนที่ติดหน้าร้านนี่มีตั้งแต่รุ่นแบบว่าสี่สิบขึ้นสามสิบขึ้นพี่น้อง หาวัยรุ่นสิมาเต้นแยกแยกหน้าร้านคือจั่งสมัยตั้งแต่กี้บ่มีพี่น้อง แล้วเบิ่งแหน่ วัยรุ่นฮอดบ่ได้ก้าวเข้าใกล้หน้าร้านพี่น้อง วัยรุ่นได้ไปเต้นอยู่ไกลไกล สำหรับหน้าร้านนี่มีตั้งแต่แบบสามสิบขึ้นหาเจ็ดสิบพี่น้อง สามสิบขึ้นหาเจ็ดสิบพี่น้องเอ้ย เบิ่ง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  ข้อยละสะออน ป๊าด จั่งใดมาโพดมาโพคักแท้ อุบาทว์อุพโลคักแน่แท้ อุ๊ยบุ๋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 ย ปาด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 พี่น้องเอ้ย อุบาทว์อุพโลคัก อืม มีตั้งแต่รุ่นบักสามสิบขึ้น ไปหาเจ็ดสิบพี่น้อง ยืนเกาะหน้าร้านปานวัยรุ่นสิบสี่สิบห้าแหมพี่น้องเอ้ย ข้อยละสะออน ข้อยละสะออน นี่ล่ะที่ว่าเป็นหยังคือต้องมาเกาะติด สะออนพี่น้อง บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นตั้งแต่เกิดมาใหญ่ได้ใหญ่มา ตั้งแต่เกิดใหญ่มาตกท้องแม่ออกมาข้อยเพิ่งจะเคยเห็นผู้เฒ่าเกาะหน้าร้านพี่น้อง ข้อยสะออนนี่ล่ะ นี่เป็นการต่ออายุให้ผู้เฒ่าเดะพี่น้อง ต่ออายุให้ผู้เฒ่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อ่า อืม ต่ออายุ ต่ออายุให้ผู้เฒ่าเพิ่น เป็นหยังดอกว่าติพี่น้อง เข้ามาแล้วออกไปบ่ได้ซั้นแหล้ว เพิ่นก็เลยได้อยู่ประจำ ปวดเหี่ยวปวดหยังปวดเบาก็ต้องได้อดแหล้วพี่น้อง เพราะว่ามันออกไปบ่ได้เดะ ติงคีงบ่ได้ค่ะ หม่นก็หม่นบ่ได้ แน่นก็แน่นคักแน่นแน่พี่น้อง เอ้ย ข้อยบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น ปะโธ่ จั่งใดมาโพดมาโพแท้ ตั้งแต่นักร้องดังดังเขาเจ้าก็ยังบ่คักปานนี้แหมพี่น้อง ป๊าด เบิ่งแหน่ อืมมีตั้งแต่รุ่นเดียวกันเลยพี่น้องกับแม่ฮันนี่โอ้ข้อยสะออน บารมีแม่ฮันนี่กับน้องอุ๋งอิ๋งประสานกันซะแล้วกับบอสโจ ใส่กันซะแล้วพี่น้องเอ้ยกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาจนสอดแจ้งจ่างป่างพี่น้องแล้วเบิ่งนี่จนว่าสอดแจ้งจ่างป่าง แล้วเบิ่ง ป๊าดจนว่าเต้ยลาเขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้กลับเมือ โอ้ยเมือบ้านหานึ่งข้าวเป่าไฟแหน่เด้อพี่น้องเด้อมันสิบ่ได้กินเดะข้าวนั่นน่ะเนาะบุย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 ข้อยบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นพี่น้อง ข้อยบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น อุ้ยข้อยบ่เคยพ้อ อืม เบิ่งจนสอดแจ้งจ่างป่างพี่น้อง เอาจนสอดแจ้งจ่างป่างแล้วเบิ่งแหน่ โอ้ แม่ฮันนี่ชู เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปขอพรแม่ฮันนี่ ให้ได้อยู่ในวงหมอลำดังๆ แล้วก็ให้ชื่อเสียงก็เสียงเรียงนอง เอาพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะรวยๆทุกท่านเด้อ